ผมจะมาเป็นพ่อค้าขายกุ้งเผาหนึ่งวันนะครับแล้วผมขออนุญาตดูหน่อยนะพี่
กุ้งนะครับจะมีอยู่สองประเภท
เออจะกี่ประเภทช่างเถอะผมอยากจะรู้ว่าเขาขายไซส์ไหนแค่นั้นแหละผมมาขายแค่วันเดียว <laughs> กุ้งกุ้งที่น้องมาซื้อพี่อ่ะให้กล้องมันติดหน้าน้องหรือว่าอยากจะกินกุ้ง
อยากแดกกุ้ง
ว้าวเคยดูคลิปไหมเคยดูคลิปไหม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้
ผมเขียนว่าอะไร
เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองที่ใช้เครื่องกรองมาลองน้ำกิน
สวัสดีครับผมแจ็กแปปโฮนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำอาชีพขายของมีแต่คนเนี่ยคอมเมนต์มาว่าผมเนี่ยขายตัดราคาพ่อค้าขายถูกลดแลกแจกแถมเต็มไปหมดวันนี้นะครับผมจะมาเป็นพ่อค้าขายกุ้งเผาหนึ่งวันนะครับโดยผมจะมารับกุ้งที่ตลาดขายราคาแบบปกติที่ตลาดทั่วไปเขาขายกันเนี่ยลองดูดิว่าวันนี้ผมจะเจ๊งจะได้กำไร หรือจะทำสำเร็จหรือเปล่าติดตามมันครับ แต่ละคนเนี่ยจะมีสูตรที่ไม่เหมือนกันในการปรุงน้ำจิ้มถ้าใครชอบแบบไหนหาข้อมูลเอาใน YouTube นะครับแล้วก็ไปลองทำดูสูตรเดิมเหมือนเดิมเราเราว่าอร่อยก็ลูกค้าก็อร่อยอ่ะ แล้วผมขออนุญาตดูหน่อยนะพี่ว่ามันสดหรือเปล่า โอเคกุ้งร้านพี่เขาก็สดดีนะครับทางเลือกของเราจะมีได้หลายร้านเพราะว่าเราเราจะไม่เลือกแค่ร้านเดียวเราจะเลือกดูดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอร้านที่ถูกใจนะครับไปกันเดี๋ยวเราไปดูกุ้งกันต่อไป
ไม่ ถ้าดูทุกร้านจะจมน้ำตายไปเลย
พี่สวัสดีครับ มาดูกุ้งหน่อยพี่พอดีอยากจะเอากุ้งไปเผาขายครับส่วนใหญ่พ่อค้าที่เขาไปขายอ่ะเขาขายกันไซส์ไหน
อ๋อเขาขายนี่ก็แค่นี้ครับพี่มา
แล้วที่เขาไม่ขายอ่ะเขาใช้ไซส์ไหน
ไปโน่ครับ
ไซส์นู้นเหรอที่เขาไม่ขายนะอ๋อตัวนี้ขายได้กำไรน้อยคือขายแล้วเป็นหนี้มีไหมขายแล้วแบบจนน่ะอันไหนมีตัวไหนแนะนำขาย
ไม่มีนะพี่ไม่มีนะพี่
ไม่มีเหรอโหเป็นไงล่ะครับขนาดเขานะครับยังบอกว่าขายแล้วจนไม่มีนะครับแสดงว่ามีแต่ขายแล้วรวยพี่รู้จริงไหมเนี่ยกูดูจากสภาพแล้วนะทรงอ่ะไม่น่าจะใช่คนไทยหรอก
พม่าครับ
ไม่ใช่เจ้าของร้านด้วย
ไม่ใช่ครับพี่
ไปเรียกบอสมาระดับผมอะอยากจะคุยกับบอสว่ะเพราะฉะนั้นแล้วคุณไปเรียกเจ้าของคุณมาไปคุยตั้งนานแล้วก็คิดว่าเป็นเจ้าของร้านพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้นี่เจ้าของร้านนี่ผมคิดว่าอะไรในฐานะที่พี่เป็นเจ้าของร้านกุ้งเผาส่วนใหญ่เขาขายไซส์ไหน
กุ้งนะครับก็จะมีอยู่สองประเภท ตัวผู้
เออจะกี่ประเภทช่างแม่งเหอะผมอยากจะรู้ว่าเขาขายไซส์ไหนแค่นั้นแหละ
ตัวเมีย ไซส์นี้
เอาประมาณนี้อันนี้มันสองร้อยเก้าสิบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ผมรับพี่สองร้อยเก้าสิบผมต้องไปขายเท่าไหร่
ปกติเขาขายกันอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบ
ไหนพี่ขอดูไซส์หน่อยดิโอ้ว้าวว้าวโอ้ไซส์โคตรใหญ่โอ้โหไม่เอาครับไซส์ใหญ่เกินผมเอาไซส์เล็กกว่านี้พี่ผมอยากจะขายสักสามร้อย สามร้อยห้าสิบแบบผมต้องรับไซส์ไหนพี่
ต้องไซส์นู้นเลยครับ
ไซส์นู้นเลยนะไหนดูดิอ๋อนี่ครับไซส์สามร้อยยี่ไปขายสามร้อยห้ากูได้กำไรสามสิบเฮ้ยพี่ผมต้องได้เยอะกว่านี้ดิพี่มีราคาส่งไหมเอางี้มีรา
ส่งให้สองร้อยแปดสิบบาทเลยครับ
ราคาตรงสองร้อยแปดสิบกูเอาละเลยถูกใจคือเอาเขาเลยดีกว่า จัดไปสิบห้ากิโลสิบห้ากิโลเป็นเท่าไหร่พี่
สี่พันสองร้อย บาทครับ
สี่พันสองร้อย บาทโอเคจัดมาพี่ตอนนี้นะครับผมสั่งกุ้งพี่เขาไปสิบห้ากิโลนะครับพี่เขานะจะบริการไปส่งให้เพราะว่ามันจะต้องมีในเรื่องของออกซิเจนนะครับถ้าเกิดเราขนส่งเองเนี่ยจะทำให้กุ้งเนี่ยเสียชีวิตไปในที่สุดนะครับน้องๆผมก็เลยให้พี่เขาเนี่ยไปส่งเพื่อที่จะรับผิดชอบในชีวิตกุ้งแล้วก็ในการขนส่งแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าร้านผมนะที่ผมจัดเอาไว้นะว่าจะสุดขนาดไหนไปดู ร้านเสร็จแล้วนะครับทุกคนโคตรสวยเลยในระหว่างการรอกุ้งนะครับผมมีอะไรมาแนะนำหารายได้เสริมนะครับนี่เลย OlympTrade แพลตฟอร์มที่ใช้งานกันมากมายเขาสอนตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนจับมือทำเพื่อให้เราเข้าใจในรูปแบบการเทรดก่อนลงสนามจริงสำหรับใครที่สนใจลงทะเบียนตอนนี้พร้อมกรอกโค้ด PAP รับโบนัสเงินเพิ่มพิเศษอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สิทธิพิเศษมีระยะเพียง สิบห้า วันเท่านั้นนอกจากนี้ยังได้สถานะ Expert ไปทดลองฟรีอีก สอง วันสถานะ Expert จะทำให้คุณสามารถเข้าถึงเครื่องมือและฟีเจอร์ต่างๆภายในแอปพร้อมกับมีการแนะนำกลยุทธ์การเทรดทำให้สามารถเทรดได้ง่ายขึ้นมือใหม่ก็เทรดได้เข้าไปทดลองสถานะ Expert กันได้เลยที่ OlympTrade การลงทุนคือความเสี่ยงนะครับถ้าไม่อยากเสี่ยงเนี่ยควรศึกษาให้ดีๆก่อนการลงทุนไปเราไปรอกุ้งกันต่อ ว้าวตอนนี้นะครับพี่เขามาส่งกุ้งผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราไปสั่งที่ตลาดมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่พี่เขาลงกุ้งให้เราเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองย่างกินกันเองก่อนเพื่อลอง test น้ำจิ้มทุกรอบอะที่เวลาเราลองทำเราจะลองย่างกินกันเอง
ว้าว
ไอ้บ่อสองบ่อเนี่ยผมจะแบ่งกุ้งสิบห้าโลเป็นฝั่งละครึ่งนะเพื่อที่จะไม่ให้กุ้งเนี่ยมันเบียดกันเกินไปเพราะว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของออกซิเจนยืมออกซิเจนของพี่เขาเนี่ยลงไปในนี้เลยเพื่อไม่ให้กุ้งมันตายนะครับไปเนี่ยเราลองเทไปประมาณนั้น ก่อนที่เราจะไปขายให้ชาวบ้านนะเราต้องลอง test ลองย่างกันดูก่อนถ้าเราไม่ลองแล้วเราไปขายลูกค้านะเจ๊งผมบอกเลยลองพลิกดิลองพลิกดิโอ้ อุ้ยมีมีมีเปอร์เซ็นต์นะครับน้องๆมีเปอร์เซ็นต์ที่จะแบบขายได้อยู่นะอุ้ยร้อนว่ะ โอ้ เลิกกูไม่ขาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เลิกร้อนร้อน
ยัง ยังไม่ ยังไม่ได้ลูกค้าคนแรกเลย
ทำไมมึงยากจังวะ
มาเฮ้ยลอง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 มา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 
ว้าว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 
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะให้น้องๆลอง test กันคนละตัวก่อนกับน้ำจิ้มว่าจะเด็ดขนาดไหน
อันนี้คือเสียตังค์ไหมครับเนี่ย
เอาเสียดิเฮียมึงก็ต้องจ่ายดิโอ้ยทุกอย่างมันมีต้นทุนมึงกินมันก็ต้องเสียอย่างน้อยๆก็ตัวยี่สิบแล้วเนี่ย
แล้วเมื่อกี้บอกลองชิมไม่ได้เหรอพี่
โอ้โหตัวยี่สิบ อ๋อ เป็นไง
เนื้อโคตรเด้งอ่ะพี่
อันนี้ดิว เป็นไงคอมเมนต์หน่อยดิ
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย
แซ่บครับแซ่บไอ้บุ๊กโชว์ดิ
อืม
น้ำจิ้มก็อร่อย
นี่
มันเป็นชมน้ำจิ้มตัวเอง
ลองดูพี่ อืม
เอาง่ายๆกูประสบความสำเร็จในอาชีพนี้แล้วงั้นเดี๋ยวผมจะไปตั้งใจขายลองดูดิว่าวันนี้ผมจะขายหมดหรือเปล่า ลุย สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้พี่
สวัสดีครับพี่ลูกค้ามาเยอะจังอะดีใจจังกูว่าอย่างน้อยๆแก๊งนี้นะต้องมีสิบโลอะ
โอ้ย
กูดูจากลักษณะพี่คนนี้แล้วเขาใส่ทองไงแล้วทีนี้กูว่าเขาไม่เอาโลเดียวแน่ๆแหละกูดูจากทรงละครึ่งโลครึ่งโลอ๋อโอเค
โลเดียวครึ่งโล
อ๋อไม่เอาโลนึงเอาครึ่งโลอ่า พี่ดูนี่โลยัง
โอ้หนักน้ำนะโอ้ยหนักน้ำ
โอ้โลยังกลัวกูโกงอีกเอากูแถมให้เอา น้องน้ำแข็งก่อน งั้นลูกค้าคนแรกเรานะครับทุกคนตอนนี้เขามาสั่งเราแล้วนะ มาทีเดียวสองคน มึงจะแว้นหาแม่ไง
เย็นพี่ใจเย็น
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
ตอนนี้ลูกค้าคนแรกมาทีเดียวสองคนนะครับจัดไปคนละโลนะครับไปย่าง ใจเย็นนะพี่เพราะว่าพี่เนี่ยคือคนแรกของผมนะผมไม่สามารถที่จะทำเร็วหรือเชี่ยวชาญอะไรได้อันนี้คือครั้งแรกเลยปกติในชีวิตผมเนี่ยแม่งจะมีแต่คนเผากุ้งให้ผมแดกนะเว้ยแต่พี่เนี่ยผมต้องมาเผาให้พี่แดกกันอะและนี่ก็คือการเผาให้คนอื่นแดกครั้งแรกในชีวิตของผมเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องหวังหรอกว่าผมจะย่างเซียนหรือไม่เซียนอะเชื่อมึงคิดดูดิสามร้อยขนาดนี้แม่งโคตรตึงเลยนะกูพุ่งตรงเลยขนาดกูไปหาซื้อร้านไหนแม่งยังไม่มีร้านไหนได้ขนาดนี้มึงดูดิเต็มตะแกรงอะครับโคตรเยอะอ่ะพี่อันนี้มันมันเลยนะพี่เดี๋ยวพี่เอาไปกินเองต่อที่บ้านพี่ห่อมันเลยมันเลยตะแกรงโทษทีนะพี่นะ
จะบ้าหรือไง
เก็บไว้เดี๋ยวไปเผาที่บ้านมันเลย
เลยเลยตะแกรงเหรอ
ใช่มันเลยมันเลยโควต้าไงน้องๆ
โอ
ดูมึงดูมึงดูมึงดูกูไม่ได้โม้หรืออะไรนะหากูว่าย่างไม่เป็นนะดูมึงดูเซอร์ไพรส์วะล่ะโอ
้ โอ้
ย ขนาดเพิ่งเปิดร้านนะดูดิลูกค้ามารอบที่แล้วนะพี่คนนี้นะเขามาซื้อปลาเราแต่ว่าเขาไม่ได้มันหมดก่อนพี่ค่อยมากันใหม่
แต่ไม่ทัน
ครับผม
แต่รอบนี้คือผมขายปลา
หมดแล้ว
ปลามันหมดแล้ว รอบนี้เขาเลยมาซ้ำกุ้งนะครับน้องๆขอบคุณครับอุ้ยลูกค้าเริ่มมาแล้วนะครับทุกคนโอ้หลังจากมีคนเปิดหัวให้เราไปนะครับมากันเรื่อยๆนะบอกก่อนนะผมไม่ได้โม้นะอันนี้คือเขามากันเองนะครับผมไม่ได้เชิญเขามานะครับของพี่เอากี่โลนะหนึ่งโลนะครับ ของน้องก็หนึ่งโลนะโอเค เอาจริงๆนะอาชีพกุ้งเผานี่ก็ต้องทนกับความร้อนหน่อยเพราะว่าคุณต้องเจอกับไฟเจอกับถ่านกับเตากับอะไรหลายๆอย่างอะสายค้าขายนะใครที่ต้องการออกมาสู้นี่เลยแนะนำเลยร้อนๆอย่างนี้ราคาดีๆอย่างนี้กุ้งเผาครับน้องพี่ถามตรงๆเลยนะว่าที่น้องมาซื้อพี่อ่ะคือน้องอยากออกรายการ YouTube ให้กล้องมันติดหน้าน้องหรือว่าน้องอยากจะกินกุ้งเฉยๆแล้วทำไมน้องไม่ไปแดกร้านอื่นอ่ะ
อยากแดกกุ้ง ก็ผมไม่เจอแล้ว
ร้านตรงนู้นก็มีคลองสองก็มีคลองสี่ก็มีคลองห้ามีแต่น้องมาซื้อร้านพี่มันหมายความว่าไงอ่ะพี่อยากเข้าใจในจุดจุดนี้อ่ะ
ผมไม่เจอร้านเลยอ่ะพี่
อ๋อแต่จริงๆไม่ได้มาอยากออกยูทูบไม่เกี่ยว ก็คือกูหลงตัวเองแล้วกันน้องเขาไม่ได้อยากออกอะไรหรอกถามน้องๆเขาดูเฉยๆนะครับว่าเขา ก็อยากถามไม่มีอะไรหรอกกูอยากถามเฉยๆนะ วู้ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราย่างเสร็จนะครับน้องๆคือเราจะจัดกุ้งเนี่ยใส่กล่องที่เราเตรียมเอาไว้นะอุปกรณ์ของต่างๆที่เราจะมาเรียงแล้วแต่นะเราจะขายเป็นสองโปรนะไม่ว่าจะเป็นโปรครึ่งกิโลหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหรือว่าหนึ่งกิโลเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทนะครับก็มีน้ำจิ้มแถมไปในกล่องอย่างนี้เลยเนี่ยอันนี้คือชุดหนึ่งนะครับย่างเองสดๆนะเป็นกุ้งสั่งมาสดๆเลยนะครับน้องๆนี่เป็ดใส่กล่องไปอย่างนี้เดี๋ยวเราเอาถุงมานะครับถุงนี้ก็ขายข้าวกล่องไงอาหารตามสั่งอุปกรณ์บางอย่างผมยังใช้ไม่หมดเลยผมก็เอามาใช้ต่อในอาชีพอื่นเห็นไหมครับผมลงทุนทีเดียวอ่ะได้แล้วจ้ะน้องครึ่งกิโลอ่าโอเคครึ่งกิโลอะไรนะ
ตอนที่พี่ขายหมูปิ้งผมเห็นเด็กตายไปหนึ่งศพอะพี่
เอาดิ คนแดกหมูปิ้งกูตายเลยเหรอช่างมันไม่ใช่ชีวิตกูโอเคไปคนต่อไปมาต่อเลยใครอยากจะสั่งมา คือตอนนี้ ขายดีอีกแล้วนะครับผมไม่อยากขายดีอะทุกคนคือถ้ามันขายดีแล้วผมก็จะรวยพอผมรวยเสร็จผมก็จะมีเงินเยอะพอผมมีเงินเยอะเสร็จใครๆก็จะว่าผมเก่งพอผมเก่งเสร็จผมก็จะมีสมบัติพอผมตายผมก็เอาอะไรไปไม่ได้เลยอ่ะมันก็แค่ร่างกายกับจิตใจอ่ะคือแล้วจะรวยเพื่ออะไรวะทุกคน ไม่เข้าใจเฮียคือคนเราม
พี่กลับมาขายก่อัน
นรวยเพื่ออะไรวะกูขายเข้าไปกูได้เงินแล้วพอกูได้สรุปรายได้มากูได้เงินปุ๊บกูก็ไปใช้สุดท้ายกูก็ต้องตายเหมือนคนอื่นเขาปะเกิดมาก็ต้องตายแล้วจะดิ้นรนเพื่ออะไร อย่าไปขายต่อจับเดี๋ยวลูกค้าขายอันนี้คือลูกค้าทั้งหมดของผมเองนะนี่ขนาดผมขายกุ้งนะโลละเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบแล้วคุณคอมเมนต์มาว่าไงบอกว่าผมขายราคาถูกขายตัดราคาชาวบ้านนี่ไงผมตัดราคาตรงไหนผมขายสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไปถามมาผมเก็บเงินจริงๆไหม
เก็บเงินจริงค่ะ
เห็นไหมครับผมเก็บเงินจริงผมไม่ได้แจกผมขายคือคนมันจะขายดีครับขายอะไรมันก็ขายดีครับน้องๆ <laughs> พ่อค้าแม่ค้าร้านอื่นที่ขายของอยู่ไม่ต้องอิจฉาผมผมมาขายแค่วันเดียวถ้าผมขายอะไรอ่ะทุกคนขายไม่ได้หรอกบอกแค่นี้แหละ <laughs>
ร้านทุเรียนอยากรวย
อะไรนะเจ๊
ใจเย็นพี่
เจ๊อยากรวยเหรอ
ใช่
ทำไมเจ๊ไม่ขายกุ้งแบบผมอ่ะถ้าเจ๊ขายกุ้งแบบผมเจ๊ดูลูกค้า เนี่ยลูกค้าจะเยอะ
ยกร้านไปเลยเดี๋ยวขายเอง
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเอาทุเรียนเจ๊ไปแล้วเราเลิกขายกุ้งเราไปกินกันแล้วให้เจ๊เขาไปขายกุ้งแทนกุ้งเผามันแก้วเยิ้มเยิ้ม หลังจากที่เราเรียงเสร็จนะครับเราก็จะมาใส่ตะแกรงอย่างนี้นะครับอุ้ยแต่ว่าโลนึงแม่งจะได้ประมาณตะแกรงนึงอ่ะพอดีเลยนี่นะครับต่อไปเราก็จะมาวางบนเตาย่างอย่างนี้เห็นไหมพลิกไปพลิกมารอจนมันสุกนะใส่กล่องเสิร์ฟลูกค้าครับ จ่ายห้าร้อยของสามร้อยห้าสิบทอนกี่บาท งั้นกูไม่ทอนไป
พี่แจ็ค พี่บอกกันแล้ว
ไอเดียวทำกุ้งกระจายหมดเลย
กูออกไปถ่ายรูปแป๊บเดียวแม่งถล่มร้านกูพังหมดเลยและนี่คือกุ้งหนึ่งกิโลที่กูจะต้องขาดทุนไปแล้วลูกค้าก็อดแดกมันจะต้องโดนประหารชีวิตแบบสะสม ลูกค้าครับเมื่อกี้ของใครผมขออภัยด้วยนะที่มันร่วงนะผมย่างให้ใหม่นะครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะ
พรุ่งนี้มาขายไหมคะ
พรุ่งนี้มาขายไหมอย่างนั้นเหรอเคยดูคลิปไหมผมเขียนว่าอะไรปลาเผาหนึ่งวันกุ้งเผาหนึ่งวันก่อนที่คุณจะคลิกเข้ามาดูคลิปเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วผมขายแค่วันเดียวพรุ่งนี้ไม่มีไงไม่ขายไงคือเลิกไงไม่ต้องร้องไห้นะว่าอดกินกุ้งพี่นะไม่ต้องร้องนะโอเคนะครับอันนี้ก็คือเซตสุดท้ายนะร้านผมเนี่ยจะขายหมดแล้วนะครับทุกคนผมไม่คิดเหมือนกันนะว่ากุ้งมันจะขายดีอะไรขนาดนี้ว่าขนาดราคาแม่งก็ถือว่าโดดอยู่นะไม่อยากจะเชื่อนะลูกค้าที่มารอเราตั้งแต่เย็นนะครับจนตอนนี้ก็เริ่มฟ้ามืดแล้วครับทุกอย่างมันก็ต้องดำเนินไปด้วยกาลเวลาเวลาเนี่ยมันก็คือสิ่งสำคัญนะครับคุณจะขายของคุณจะทำอาชีพอะไรสุดท้ายมันก็ต้องมีวันจบลงงานเลี้ยงทุกๆอย่างครับก็ต้องหยุดนะครับไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อได้ครับเราก็ต้อง
เฮ้ยพี่ผมรอมานานแล้วนะ ผมรอมานานแล้วนะเมื่อไหร่จะได้
กูกำลังจะพูดซึ้งเลยเหี้ยอยากแดกมึงไปแดกร้านอื่นไว้สัตว์ พี่คุ้มค่าคุ้มราคาไหม
ผมคือการรอคอย
โอเคพี่วันนี้พี่มาคนเดียวอ่ะแดกน้ำไม่ชื่นใจแต่ถ้ามาคนเดียวเมื่อไหร่อ่ะ ไม่เป็นอะไรหรอกมาซื้อผมบ่อยๆแล้วกันครับผม นี่ไง กุ้งสิบห้ากิโลหมดเกลี้ยงกราบเป็นไงครับน้องๆสิบห้ากิโลที่ผมลงมาทั้งหมดเป็นเงิน สี่พันสองร้อย บาทผมขายเกลี้ยงเลยนั่นแสดงว่าผมได้กำไรวันนี้เป็นเงิน หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับผมถ้า หนึ่งพัน กับอาชีพเผากุ้งเนี่ยผมยังมองว่าเป็นกำไรที่ยังแบกรับความเสี่ยงอยู่ถ้าผมขายไม่หมดสักสามโลสี่โลนี่ก็คือเจ๊งแล้วถูกป่ะไหนจะต้องมาแบกรับความเสี่ยงกุ้งตายอุณหภูมิอากาศบ้านเราในวันนี้นะครับคุณจะต้องให้กุ้งเนี่ยมีชีวิตอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณจะขายกุ้งเผาถ้ากุ้งของคุณเนี่ยตายเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่ากำไรในวันนั้นที่คุณจะขายกุ้งเนี่ยครับหายไปแล้วนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แจ็คแป๊บโฮนะครับ อี พี หน้าเราจะไปขายอะไรกันต่อฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างแล้วผมจะไปจัดให้แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับผมไป